ถึงผมไม่มีปันหน้าแต่ผมก็มีมัดสายจางจานะครับก <g> um> ็มาดีหวานเจีเ๊ยวเป็นต้องพูดมากกู่ตัวเปิด2 0 2 4นี่คือปีเกิดจะจริงจามาพอระเบิดทำพวกมึงต้องวิ่งหนีตะลอดวันนี้มากับตามัน hey, you know, ฮ้้ยูโน o หัวละสี่พัน หน้าก็ไปเซลฟี่เฮ้ยสเตอร์พี่ก็แต่ฝันล่างอ๋อสเตอร์หน้าไม่ต้องมีสเตอร์ดีพี่ยังได้ปักกระจ้าจิงจ้าไม่ต้องรอรีเดินผ่านจิโก้แม่งก็ยังไหวรอยยิ้มเหมือนไอ้เวที่มีเหมือนมวลแซกปดที้กูไล่บาปแก๊งนี่คือไม้ทีมเยอะกว่าทหารที่อยู่ในค่ายไม่ลามันนี่แต่กูมาล่าฟันหน้าว่ามันมันนี่แต่คนก็ว่ามันบ้าพวกกูไม่ได้ฟันนี่แต่วันนี้พวกกูมาเข้อยากเจอมันก็มาดิเข่าเจ้าขุนทองจะได้เข้าหน้ามาดิเอาดิจักได้าที่า ต้องพูดมากกูตัวเปิด2024นี่คือปีเกิดจะจทิ้งจามาพอะระเบิดทำพวกมึงต้องวิ่งหนีตนเลิดวันนี้มันกับตามันเฮ้ยอยู่ you know, โนหละสี่ภาคสเตอร์หน้าก็ไปเซลฟี่เฮ้ยสเตอร์พี่เลยต้้ล่าเด็ดแม่ก็เป็นตัวเปิดเฮ้ยรู้จักป้าหูองไปลองเสิร์ชปีนี้กูว,ว่าแมงเกิดพรากูมากับพี่มันกับตัวเปิดช่วงนี้ที่กูอินช่างช่วยมาขึ้นสองข้างพี่กูพร้อมเปิดแก๊งกูแบบว่าโหดมากมึงอย่ามามากเดี๋ยวมึงโดนเปิดพี่กูช้สพายข้างแต่ว่าในกระเป๋าแม่่ไมมีปืน ทหารว่างประวานป่าเย็ดแม่ตั้งแต่เที่ยงคืนถอ,อยไปกูจะแปลงร่างได้เวลาออกล่าหาฝาล่างคืนข้างกูนี่มันตาบม,มันโคตรควรกระโดดเต่าคกระทมฟืน <pues> ้นกับรูที่มึงเกิดมาที่กูจะทิ้งจาของนี่ยุดยาเปิดรูที่มึงเกิดดูเพื่อเจอพันกูจะกุยมุดมาอยากเกิดก็เปิดกูแค่กูรอเปิดเราไม่ใจดูมา้ายกูร้ายนังกะพิงงูชาย,ย้มมาากูน่ะพิงงวว่าไงคร<อ>ัเพาะรูปลอก่อของในหอ,หอซายหยอดสูเดะมองหน้านี่มึงสีเล้งเดี๋ยวกูสูดล<อ>ิงปีให้ขาัป เดี๋ยวกูส่งน้ำผู้ใหญ่กูไปซาเวียร์ชื่อกูจะกอได้ปีอ๋อจำชื่อกู่บ่นคู่น้ำบาเพียไม่ต้องพูดมากกูจ่อเปิดสองพันยี่สิบสี่นี่คือปีเกิดจะจริงจังมาพลันระเบิดทำพวกมึงต้องวิ่งหนีตลิดวันนี้มันก็ตามันเฮ้ยยูโน่โหดละสี่พลาดเตอร์หน้ากูเป็นเซลฟี่เฮ้ยเตอร์พี่ก็แต่ลาดเป็นต้องพูดมากกูจ่อเปิดสองพันยี่สิบสี่นี่คือปีเกิดจะจริงจังมาพลันระเบิดทำพวกมึงต้องวิ่งหนีตลิดวันนี้มันก็ตามัน